ปัจจุบันคนเอาไปทำอะไร เอาไปทำกันน่ะ
ทำ ไม้เท้าไม้ตะพดครับ แล้วก็ปลูก
ไม้เท้าไม้ตะพดอันดับหนึ่งเลย
ครับ แล้วก็ปลูกสะสมครับ
สวยพวกง่ายเลย
อ่าครับ
ของแปลกไม่ไม่ใช่ว่าสวยอย่างเดียวมันแปลกดีอ่า ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมาเที่ยวสวนของคุณทิที่อยู่ตรงนี้เราเรียกที่อยู่อะไรครับนี่
บ้านคลองเจริญครับ ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว
อ่านี่เจอคุณทินะครับคุณทิตัวเป็นๆเลยนะคุณทินี่ก็อยู่ในวงการไผ่เขาจะเรียกว่าฤทธิไกรเศรษฐีห้ามยืมเงิน อันนี้เป็นชื่อ Facebook นะครับทีนี้มาดูแล้วเนี่ยเรารู้จักคุณทิจากหลายๆตัวนะแต่ตัวหนึ่งนี่แหละเขาเรียกว่าเป็น original original ก็คือต้นตำรับไอ้ตัวนี้เราเรียกอะไรครับ
ไผ่นาคาครับ
นี่นะ
ครับ
มันมีประวัติความเป็นมาอย่างไรอะลองเล่าให้ฟังหน่อยเหลาหน่อย
โอ้ ตอนนี้ผมออกไปตัดหน่อไม้นะครับ
อ่า
แล้วผมเจอหน่อมันลักษณะแบบเนี้ย ก็เลยเว้นไว้ไม่ตัด แล้วก็สังเกตอีกเดือนสองเดือนพบว่ามันขึ้นมาเป็นลำแบบนี้ ก็เลยขุดแยกมาไว้ที่นี่ครับ
อืมเจอกี่ลำครับในกอหนึ่งอ่ะ
ตอนนั้นเจอสอง สองลำ
สองลำในหนึ่งกอที่เป็นอาการอย่างนี้
อ่า ครับ
ก็ย้อนไปกี่ปีสามปีห้าปีได้ไหม
โอ้ แปดปีได้ น่าจะแปด
แปดเก้าปีที่แล้วนะครับเราเป็นไผ่เลี้ยงแต่ว่ามันมีลักษณะแปลกก็คือมันคดไปคดมาอ่าก็เลยมาตั้งชื่อว่าไผ่นาคาซึ่งต้นตำรับ original ก็คือของคุณที่เองเลยปัจจุบันแปดปีนี่นะครับเราก็แพร่หลายไปเนาะ
ครับ
แพร่หลายไปสมัยก่อนๆนี้ต้นหนึ่งกี่บาทสมัยก่อน
สามพันบาท
สมัยก่อนนี้นะ
ตอนเปิดตัวปีแรก สามพันบาทครับ
เลอ
ครับ
แล้วก็ค่อยๆลงมาเพื่อให้จับต้องได้เรื่อยๆตามจำนวนที่เรามี
ครับ ครับ
แพร่หลายไปโดยประมาณก่อนณชั่วโมงนี้ถึงแปดปีนี่นะถึงสามสิบต้นไหม
น่าจะหลักร้อย
เลอเป็นร้อยแล้วล่ะ
ครับเป็นร้อยเป็นร้อยแล้วครับ
แต่ตอนนี้น่าจะเบาขึ้นแล้วมาฟังฟังเราเราเราคุยนอกรอบแล้วนะเบาขึ้นคือหมายความว่าราคามันจับต้องง่ายขึ้นให้พูดเองดีกว่าปัจจุบันเนี่ยเจ้าตำรับเนี่ยปล่อยอยู่ต้นละเท่าไหร่
อ่า ปล่อยอยู่เง่าละห้าร้อยบาทนะครับ เป็นเง่าขุดสดนะครับ
อ้าวไม่ใช่เง่าไม่ใช่เง่าชำนะ
ไม่ใช่เง่าชำครับ
อ๋อเป็นเง่าขุดสดเพื่อมันส่งง่ายหรือยังไง
ใช่ครับ
ประเด็นคือส่งง่าย นะขุดสดนี่คือเราส่งให้ด้วย
อ่า เราค่าส่งสองร้อยบาท
อ๋อก็กลายเป็นเจ็ดร้อย
อ่าครับ อึดเหมือนกัน
อ่าไม่ค่อยตายแล้วก็คนขุดเป็นดูเป็นนี่นะก็ก็จะมีช่วงนี้ก็จะมีส่งตลอดใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับผม
อ่าแพร่หลายไปเป็นร้อยแล้วนะครับนี่คือต้นตำรับทีนี้หลักการของไอ้ตัวนี้เนี่ย ปัจจุบันคนเอาไปทำอะไรเอาไปทำกันน่ะ
ทำ ไม้เท้าไม้ตะพดครับ แล้วก็ปลูก
ไม้เท้าไม้ตะพดอันดับหนึ่งเลย
ครับ แล้วก็ปลูกสะสมครับ
สวยพวกง่ายเลย
อ่าครับ
ของแปลกไม่ไม่ใช่ว่าสวยอย่างเดียวมันแปลกดี อ่าแล้วอย่างอื่นมีหรือไหมเช่นสะสมทำตะพดอย่างอื่นที่มีแนะนำเช่นทำลูกลงบ้านอะไรมีมั้งไหม
อ่า มีมีอยู่ครับ
เหรอ เออนี่นะ กอนี้โดยประมาณก่อนที่เห็นอย่างนี้นี่โดยประมาณอันนี้ถึงห้าปีไหมหรือว่าเท่าไหร่
เกินนะครับ น่าจะมีปีที่เจ็ดที่แปดแล้ว
อ๋อนี่นะ
ครับ
อ๋อคือไม่ได้บำรุงดูแลแต่ดูดูก่อนนี่นี่นี่หน่อใหม่ๆเขานี่นะนี่ก็ยังพูดว่าถ้าภาษาลุงก็คือยังเขาเรียกว่าตรงตรงปกเออภาษาง่ายๆตรงปกขออนุญาต
อ่า
ฉีกเลยนะ
อ่าได้ครับ
ตรงปกอยู่ครับดูนี่ คดไปคดมายังตรงปกอยู่ ดูนี่ เออกำลังเหมาะในการทำตะพดเลยแต่ถ้าเกิดว่าบางอันมันอาจจะใหญ่เกินเหมือนกันถ้าเกิดเราบำรุงเยอะเกินไปนะก็ก็ต้องไปแบ่งหรือว่าไปหาที่ที่มันแบบแรงๆแห้งๆไม่ต้องดูแลมากเพราะไม่งั้นมันจะใหญ่เกินนะครับแต่ก็ เดี๋ยวดูโดยสภาพทั่วไปนะน่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ทำไม้ตะพดได้ นะครับ ราคาก็จับต้องได้แล้วนะครับขยายพันธุ์ที่นี่ขยายพันธุ์โดยการ
ครับ ขุดเหง้าครับ
ไม่ตอนเนาะ
ไว ตอนได้เหมือนกันครับแต่จะช้า
ช้าช้าพูดง่ายแต่ว่าขุดเง่าก็ไม่แรงไม่แพงแล้วไง
อ่าครับ
เอาขุดเง่าก็เร็วนะดูดูหน่อครับเมื่อกี้สังเกตยังโนลองดูนี่หน่อเขาถ้าหน้าตาอย่างนี้ไผ่เลี้ยงหวานเลยเนาะ
อ่าไผ่เลี้ยงหวาน
เออแต่มันมีเขาเรียกว่า original ต้นตำรับอยู่ตรงนี้ก็แพร่หลายไปหมดแล้วนะอ่าเป็นเป็นลักษณะแค่คดไม่มีด่างเนาะ
อ่าไม่มีด่างครับ
อ่าไม่มีไม่มีสีอ่าโอเค เวลาเราทำตะพดจริงๆก็น่าจะประมาณเม็ดเม็ดกว่าๆหน่อยๆมั้ง
อ่า
ถึงจะสวยเนาะ อ้าวอ้าวฝากเบอร์หน่อยครับตัวนี้ใครสนใจนะครับที่นี่ต้นตำรับครับเอาฝากเบอร์ฝากอะไรหน่อย
ศูนย์แปดเก้าสี่แปดหนึ่งหกหกศูนย์ห้า หรือ เฟซบุ๊ก นะครับฤทธิไกรเศรษฐศรีห้ามยืมเงินครับผม
อ้าว ครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ